ทิศทางความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา จะเป็นไปในลักษณะไหนนะคะ ด้วยสามใบนี้ที่ออกมานะคะไพ่กามเทพค่ะเทพพุทธแล้วก็พญาครุฑกับนางกากีนะ ทิศทางความสัมพันธ์ของพวกคุณที่แม่หมอเห็นเนี่ย มันเป็นทิศทางของคนที่มีความรักให้กันและกัน เพราะว่ามันมีไพ่กามเทพที่เกิดขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างที่จะมีการพูดคุยกันอยู่ตลอดแล้วก็สม่ำเสมอนะ เพราะว่าเทพพุทธเกิดขึ้น เทพพุทธเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของการเจรจาการสื่อสารซึ่งกันและกัน การสื่อสารอะไรที่มันเป็น เขาเรียกว่าเป็นเหมือนน้ำทิพย์ชโลมจิตใจก็ได้อะซึ่งกันและกัน คือจริงๆนะความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นทิศทางของคนที่รักกัน แล้วก็พูดคุยกันปฏิสัมพันธ์ดี แต่ใดๆก็ตามเนี่ยด้วยหน้าไพ่ที่มีพญาครุฑกับนางกากีเกิดขึ้น แม่หมอก็จะขอเตือนคนที่ได้เห็นคลิปแรนดอมนี้นิดนึงค่ะว่าคุณได้ตรวจสอบแล้วหรือยังว่าเขาโสดจริงๆ เขาไม่ได้มีใคร ที่ไม่ได้บอกเราหรือปกปิด หรือซ่อนหรือความสัมพันธ์เก่าที่อาจจะอยู่ระหว่างรอเคลียร์รอตัดจบอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าไพ่พญาครุฑกับนางกากีมันเกิดขึ้นมันเป็นไพ่ของการที่เหมือนกับถูกดึงไปเป็นความสัมพันธ์ซ้อนอะไรแบบเนี้ย คุณไปตรวจสอบตรงนี้ดูดีๆ แต่ทิศทางนี้ถามว่า เขากับคุณรักกันไหม เขากับคุณรักกัน ทิศทางในอนาคตก็จะเป็นรักกันแบบนี้นะคะ